แล้วก็ในอนาคตอาจจะมีสักอู่หนึ่งที่เปิดมา เพื่อจะรองรับ กับเพื่อนๆในสายบรรทุก แล้วก็อยากจะบอกว่าเพื่ออยากจะทำบ้าง เพื่อจะเว้นช่องไว้สักอู่หนึ่งไว้ให้ผมอีกอู่หนึ่งไง <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีคนมาทำหรือเปล่า ในอนาคตถ้าเกิดโอ้เปิดอู่จริงๆเนี่ยครับหาช่างที่มีฝีมือมาร่วมงานครับเปิดอู่รับรองไม่ทันแน่เลย ระดับยูทูบเบอร์ <laughs> โอ้ยป๋ามันก็ใช้งบเยอะอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็เรื่องช่างเนี่ยนะครับ เราก็ต้อง ค่อยๆดูกันไปนะ จริง ๆ แล้วผมก็มีโปรเจกต์ของผมนะ ผมก็คิดว่าในอนาคตโปรเจกต์ของผม ผมก็อาจจะ เปิดอู่ นะครับทำช่วงล่างนี่แหละ ก็คืออาจจะค่อยๆทำไปก่อนนะทำทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆทำไปก่อนนะครับ แล้วก็ อยากจะทำ เพื่อตอบโจทย์สำหรับสายบรรทุกนะครับ แล้วผมจะทำด้วย ผมจะ ทำช่วงล่างของรถบรรทุกนี่แหละการเสริมแหนบวางเพลาลอยอะไรพวกนี้ผมอยากจะทำตรงนี้นะ แล้วผมก็จะทำคลิปเพื่อนำเสนอด้วย ให้เพื่อนๆได้เห็นว่า คนคนหนึ่งที่มาทำรถเนี่ย กับคำว่าจบ แล้วเจ๋งแล้วได้ดั่งใจแล้วไม่ต้องมา ไม่ต้องย้อนกลับมาที่อู่อีกเลย เอ้ยไม่ใช่ ไม่ต้องย้อนกลับมาอีกเลยใน5 วัน 10 วันหรือ1 เดือน2 เดือน คือไม่ต้องย้อนกลับมาปรับแต่งอีกอะนึกออกไหมครับ ผมอยากทำแบบนั้น นะผมอยากทำแบบนั้นจริง ๆ คือ ผมเจอเพื่อนๆหลาย ๆ คน ที่อยู่ในสายรถบรรทุก อย่างเมื่อกี้เนี่ยน้องท่านหนึ่งที่ผมไปเจอที่ชลบุรี ผมไปส่ง ของที่ชลบุรีแล้วก็เจอน้องท่านหนึ่ง น้องท่านนี้บอกว่าโอ้โหพี่ <laughs> ผมอยู่ชลบุรี ผมเอารถแคปของผมเนี่ย ผมไปปรับแต่งมา3อู่แล้วพี่ คือไม่จบ3อู่พี่หมดเงินไปหมดเงินนี้ไม่ต้องพูดถึงนะ ไปปรับแต่งช่วงล่างนะ คือไปปรับแต่งมา3อู่ยังไม่จบอ่ะ คุณคิดดูดิ ครั้งหนึ่ง ผมให้สเปค ผมไปบอกสเปคอู่ให้อู่เขาทำ กลับมาใช้ไม่ได้ ผมก็วิ่งไปใหม่ แต่ไม่กล้าไปอู่เดิมแล้วไปอีกอู่หนึ่งผมก็ไปเอาสเปคของอู่นั่นไปบอกเขาแล้วก็ให้สเปคอู่เขาทำเลย กลับมาก็ใช้ไม่ได้อีก ก็ไม่กล้าไปอู่เดิมอีกแล้วย้ายไปอีกอู่นึง นะไปโดน3อู่แล้วยังไม่จบยังไม่พอใจนะครับ กลับมาใช้รถแล้วก็ยังบอกว่าโอ้โห ยังไม่พอใจ คือยังไม่ได้ที่เขาต้องการมันต้องย่อขนาดนี้ แล้วมันต้องบรรทุกของได้ขนาดนี้แล้วมันต้องไม่นั่งเพลาเนี่ยเขายังทำแบบเนี้ยยังไม่จบ ผมก็เลยบอกว่าผมยังแกล้งแย็บน้องเข้าไปเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมเปิดอู่มาอู่ผมไหมเดี๋ยวผม test ให้เดี๋ยวผมเอาไปเอาว่าถ้าผมทำแล้วถ้ามันไม่จบเนี่ย ต้องเอากันให้จบ <laughs> คือทำแล้วต้องให้จบให้ได้อะพูดง่ายไหม ผมไม่มีความรู้ด้านนั้นสักเท่าไหร่หรอกแต่ว่าผมคิดว่าผมก็พอที่จะ หาข้อมูลให้ได้เยอะๆแล้วก็ในอนาคตผมก็คิดว่าผมอยากจะลองหาช่างสัก2 คนนะครับที่ใครที่สามารถที่จะ เป็นช่างที่วางเพลาได้ นะฮะแล้วก็เป็นช่างที่ทำช่วงล่างได้ช่วงล่างหมายถึงว่าชุดช่วงล่างล้อหลังเรานี่แหละเสริมแหนบนะเชื่อมไฟฟ้าเชื่อมอะไรนะเชื่อมแบบลวดยาวๆงั้นน่ะ มีเชื่อมไฟฟ้าทำเหล็กได้อะไรตัดเหล็กได้ออกเหล็กได้เจาะเหล็กได้วางเพลาได้อะไรเงี้ยนะครับผมก็จะหาช่างสัก2คนประมาณนั้นรวมทั้งตัวผมเองผมก็เป็นคนที่3 <laughs> ผมเองไม่ใช่ช่างอ่ะผมช่างรื้อผมรื้อได้แต่ผมประกอบไม่เป็นนะครับเนาะในอนาคตอาจจะได้เห็นกันนะครับ คิดว่านะ เปิดอู่ผมจะไปอุดหนุนนะครับคุณไก่ขอบคุณครับนะฮะขอบคุณล่วงหน้าถ้าเปิดอู่แล้วจัดสไตล์สายย่อด้วยนะครับก็ได้หมดแหละนะครับถ้าเกิดว่า คุณอยากได้แบบไหนอะสายย่อแล้วให้บรรทุกได้นะครับแล้วผมก็อย่างที่ผมบอกนะ ผมก็จะทำของ test ให้นะครับคือรถคุณต้องวิ่งได้จริง test ได้จริงแล้วผมก็จะถ่ายวิดีโอให้เลย นะครับแล้วผมจะให้คุณเข้ามาในอู่ผมแล้วจะให้คุณยกนิ้วให้ว่าผมไปทำมาหากินแล้วนะ <laughs> อีกนานผมจะได้กลับมานะครับไม่ใช่ว่าวางเพลาลอยวันนี้จัดทรงวันนี้อีก3วัน5วันวิ่งกลับมาอีกแล้วอย่างเงี้ยไม่ไหว <laughs> คือผมเข้าใจเพื่อนๆนะสายบรรทุกผมเองก็เคยเป็นสายบรรทุก ที่มีเงินน้อย มีงบน้อย ผมปรับแต่งรถเนี่ยผมถึงปรับแต่งแค่ครั้งเดียว และมันจะใช้ได้หรือได้ไม่ดีหรือใช้ได้ดีผมก็ยอมทนใช้มันอยู่อย่างนั้นนะเพราะอะไรเพราะว่าผมไม่มีเงินเยอะที่จะไปนั่งปรับแต่งแล้วปรับแต่งอีกแต่งแล้วแต่งอีกผมไม่มีเงินขนาดนั้นผมเกิดมาในยุคที่ผมเริ่มต้นจากการติดลบซึ่งเงินมันอยู่ ในขอบเขตจำกัดในการใช้ผมจึงบอกกับช่างทั่วๆไปที่อย่างช่างนบอย่างเงี้ยเขาวางเพลาลอยให้กับผมนะผมบอกพี่นบ จัดให้ผมให้ได้นะ4 ตัน 2 4 ตันครึ่งเนี่ยต้องใส่ให้ได้นะก็เสริมแนบเท่าไหร่ก็ว่านไปเอาให้ทีเดียวจบนะ คือไม่มีการมาวิ่งเข้าอู่ 2-3 ครั้งผมไม่เอานะเพราะช่างนบก็จัดมาให้เลยทีเดียวจบเซ็ตรถที่อู่พี่นบก็ทีเดียวจบเลยจบก็คือจบไม่ได้มานั่งแต่งเติมเสริมองค์อีกแล้วไม่ทำทำแค่ครั้งเดียวจบเลยนะครับก็ไม่ได้ทำมันอีกเลยมันก็วิ่งได้นะครับ4 ตันครึ่ง5 ตัน 2ผมก็บรรทุกมาได้แล้วดังนั้น การเซ็ตรถเนี่ยนะครับถ้า มันจะต้องตอบโจทย์สายบรรทุกจริงๆนะครับผมว่านะในอนาคตเนี่ยนะครับผมก็อยากทำจุดนั้นให้เพื่อนๆได้ลองแวะเวียนเข้ามาลองเที่ยวดูถ้าเกิดผมทำจริงๆนะก็มีโอกาสนะฮะอาจจะได้เห็นแต่ขอเก็บข้อมูลนิดนึงก่อนนะฮะแล้วก็ขอโอกาสนะครับขอโอกาสรอดูโอกาสนิดนึงว่าโอกาสของผมเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่ถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสไม่แน่ครับเพื่อนๆอาจจะได้เห็น อะไรนะ อู สุนทร สิทธิศักดิ์อูสุนทรเนี่ย ที่อะไรนะขอนแก่นมีแล้วผมลอง search หาชื่ออู่ดูนะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเปิดอู่จริงๆเนี่ยอู่ของเราเนี่ยมันจะไปซ้ำกับใครหรือเปล่า ผม search หาอู่สุนทร <laughs> โอ้ยมันมีที่ขอนแก่น อู่สุนทรเพลาลอยนะครับ <laughs> ดีนะที่ผมคิดไว้ก่อนนะครับนะผมก็เลย search หาตาม Google search หาตาม YouTube search หาตามFacebook นะครับบังเอิญว่าไปเจอว่าอู่สุนทรเพลาลอยอยู่ที่นู่นอ่ะขอนแก่นหรือทางภาคอีสานนู่นแหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมจะตั้งชื่ออู่จริงๆผมก็คงไม่ได้ตั้งชื่ออู่สุนทรเพลาลอย <laughs> จริงๆผมก็คิดไว้นะแต่ไม่เอาดีกว่าคิดว่าชื่ออู่สุนทรสิทธิศักดิ์ดีกว่าง่ายดี <laughs> เผื่อในอนาคตนะผมพูดไว้ก่อนเผื่อในอนาคตถ้าเกิดผมเปิดจริงๆผมจะได้รู้ว่าเฮ้ย พอมีแฟนคลับเห็นด้วยนะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะมีปัญญาหรือเปล่านะครับนะจริงๆก็อยากทำแต่ว่ายังไม่รู้ว่าปัญญาจะถึงหรือเปล่านะครับก็เรียกว่าความสามารถจะถึงหรือเปล่า แต่ก็คงจะไม่น่าจะยากเกินความสามารถแต่คิดว่าในอนาคตก็คงจะอีกสักพักนึงนะครับ คือผมเข้าใจคนขับรถบรรทุกนะเพราะว่าผมเองผมก็เคยผ่านตรงนั้นมาแล้วก็ผมคิดว่าคนที่ ขับรถสายบรรทุกเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยต้องบอกว่าเงินเหลือจริงๆเลยที่มาปรับแต่งรถนะครับเงินเหลือเยอะมากเงินเหลือเหลือเหลือเลยคือคนรวยๆอ่ะปรับแต่งรถเนี่ยปรับแต่งแล้วปรับแต่งอีกเขาก็ปรับแต่งได้เขาไม่ได้ซีเรียสขนหน้าแข้งเขาไม่ร่วง แต่บางคนเนี่ยนะครับผมเห็นนะแม้กระทั่งตัวผมเองผมก็เกิดอยู่ในยุคที่พูดง่ายๆว่าเงินไม่ค่อยจะมีใช้สักเท่าไหร่หรอกเพราะฉะนั้นไอการปรับแต่งรถครั้งหนึ่งเนี่ยผมอยากให้มันจบแล้วมันต้องจบจริงๆด้วยไม่ใช่ว่าจบ แบบจบไม่จริงจบไม่จริงแล้วโอ้โหมันเสียเงิน2ต่อนี่เราตายเลยนะแทนที่เราเตรียมวางเงินไว้ประมาณ ช่วงล่าง 50,000 อย่างเงี้ยนะครับยางโช้คแหนบ นะครับช่วงล่างหมดประมาณสัก 50,000 หน่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเราเตรียมเงินไว้ 50,000 หน่อยๆแล้วอยู่ๆเราไปเซ็ตรถมาเป้งเดียวแล้วกลับมาบรรทุกแล้วแม่งมันใช้ด้านไม่ได้ไม่จริงอย่างเงี้ย มันใช้งานได้ไม่จริงปุ๊บแล้วเราต้องมานั่งเซ็ตใหม่อีกอย่างเงี้ยโอ้โหหมดเงินอีก 3,000 4,000 5,000 มันไม่ใช่เรื่องแล้วทีนี้มันไม่ได้ 50,000 60,000 กลายเป็น 60,000 กว่าไปแล้วเงี้ยมันดูเยอะไงนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นคำว่าทำแล้วจบเนี่ยผมว่า มันเป็นสิ่งที่ต้องการสำหรับคนที่ทำรถมากกว่า นะครับแต่ว่าถ้าผมคิดจะทำผมก็ทำคงจะทำแค่ช่วงล่างรถบรรทุกอย่างเดียวก็ไม่ได้ทำช่วงล่างรถทั่วๆไปก็อาจจะเป็นแค่เหมือนร้านทั่วๆไปที่เขาวางเพลาลอยเสริมแหนบอะไรประมาณนี้แหละครับนะฮะแต่ว่าเพลาลอยเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะเอาของใครที่เป็นหลักๆนะครับเพราะผมเองคงไม่ได้ผลิตเพลาลอยเองอาจจะต้องซื้อเพลาลอยมาจากที่นู่นที่นี่ที่นั่นเอาแบรนด์ต่างๆแล้วก็เอามาวางที่อู่เราอะไรประมาณนี้ ได้ไหม ได้ไหม <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเอาแบรนด์ของพี่นพด้วยไปขอซื้อเพลาลอยพี่นพเอามาวางด้วยไม่รู้พี่นพจะขายให้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าพี่นพจะสนับสนุนหรือเปล่านะฮะ ขอซื้อเพลาลอยพี่นพแล้วก็ขอซื้อเพลาลอยแบรนด์ทั่วไปแบรนด์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเอามาที่ร้านแล้วก็ใครอยากได้เพลาลอยที่ใส่ล้อแม็กได้ก็เอาแบรนด์แบบนี้ใส่นะครับแบรนด์แบบนี้ใส่แบรนด์แบบนี้ใส่ที่เขาเป็นน็อตเล็กใส่ เพลาลอยล้อแม็กได้ ใครอยากได้แบรนด์ของแบบของพี่นพอย่างเงี้ยคือแบรนด์หัวเพลา Japan อย่างเงี้ยนะครับน็อตใหญ่เนี้ยนะน็อตขันล้อใหญ่หัวยาวน็อตใหญ่สไตล์ตาดอย่างเงี้ยอ่ะเราก็เอาแบรนด์ของพี่นพมา ก็ติดตั้งให้นะครับประมาณนั้นแหละนะครับแล้วก็อาจจะมีหลายๆแบรนด์ผสมกันก็คือผมเองก็คงไม่ได้ทำแบรนด์เป็นหลักของตัวเองนะครับ <laughs> ผมจะเล่าให้ฟังนะถ้าเกิดผมเปิดอู่นะผมจะทำแบบเนี้ย ผมจะทำสมมติว่าผมจะเล่าให้ฟังอันนี้โปรเจกต์ผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าในอนาคตผมจะเปิดอู่ วันนี้มีลูกค้าเข้ามาผมจะถามเลยอ้าวสวัสดีครับพี่ทำอะไรครับวันนี้ ผมอยากจัดสไตล์สายย่อใส่แหนบ10ล้อคือไม่อยากให้เต้าแหนบต่ำอยากใส่แหนบ10ล้อ แต่รถเปล่าคือต้องนิ่มนิดนึงให้มีช่วงเด้งสักประมาณ1นิ้ว แต่ว่าช่วงย่อของมันเนี่ยก็คืออยากให้ย่อห่างจากล้อประมาณนี้เวลาใส่ของแล้วล้อเกือบมุดซุ้มหรือไม่ก็มุดซุ้ม เราก็มานั่งคุยกันกับลูกค้าว่า ลูกค้าถ้าลูกค้าจะจัดทรงเนี้ยนะฮะลูกค้าต้องใช้แหนบเท่านี้มิลกว้างขนาดนี้นิ้ว ใช้กี่แผ่น นะครับต้องมีการเว้าซุ้มช่วยไหมดัดซุ้มช่วยไหมหรือว่ารีดซุ้มช่วยไหมหรือจะผ่าเลยไหม นะครับแล้วจะจัดทรงเนี้ยแหนบสูงๆอย่างเงี้ย ผมก็จะอธิบายว่าข้อดีก็มีข้อเสียนะฮะเวลาที่ยางมันแตกหรือยางระเบิดมาเนี่ย นะครับถ้ากระทะเราไม่เหนียวพอเนี่ยกระทะมันลงก่อนเนี่ยถ้าเกิดเต้าแหนบสูงแล้วกระทะมันลงก่อนกระทะไม่เหนียวพอเนี่ยกระทะแตกหรือเบี้ยวแน่นอน แต่กระทะในปัจจุบันนี้ก็มีกระทะหลากหลายยี่ห้อที่เขารับประกันว่า กระทะเนี่ยเหนียวแน่นอนสำหรับรถที่ยางระเบิดแล้วกระทะลง นะฮะกระทะลงก่อนสกีกระทะลงก่อนเต้าแหนบเนี่ย กระทะไม่แตกกระทะไม่ร้าวกระทะไม่มีปัญหาสายยางวิ่งได้ต่อก็มี หลักๆเลยนะที่ผมเห็นนะ กระทะที่เป็นแบบนี้เนี่ยแล้วเขาการันตีคือกระทะของเพลาลอยโปร อีกหนึ่งยี่ห้อคือเพลาลอย TCPY กระทะสองยี่ห้อเนี้ยที่เขาการันตีของเขาและผมเห็นมากับตาแล้ว นะฮะว่าคนที่ใช้รถบรรทุก4 ตันถึง4 ตันครึ่งที่ยางระเบิดแล้วใช้กระทะของ TCPY หรือกระทะของเพลาลอยโปรเนี่ย ไม่มีเป็นไรเลย ใส่ยางวิ่งได้ต่อ ทั้งที่ยางทั้งที่กระทะเนี่ยไปถูกถนน นะครับ กระทะนี่ไปบี้กับถนนเลย กระทะไม่เป็นไรเลย นะฮะสองยี่ห้อนี้ถือว่าของเขาเจ๋งจริงๆนะครับเท่าที่ผมเห็นมาที่ผมไปถ่ายคลิปแล้วก็เท่าที่ผมไปพูดคุยกับคนขับรถบรรทุกนะสองยี่ห้อนี้ถือว่าของเขาโอเคจริงๆนะครับ คือผมเข้าใจคนขับรถบรรทุกอะเนาะว่า บางครั้งสมัยเนี้ยเรื่องงานก็ราคาถูกน้ำมันก็แพงค่าใช้จ่ายเรามันก็สูงขึ้นราคางานที่มันต่ำเนี่ยราคางานที่มันถูกเนี่ยมันทำให้เดือดร้อนทุกคนเลยสำหรับอาชีพนี้อาชีพที่มีรถหนึ่งคันแล้วเอามาหาเงินในปัจจุบันนี้เนี่ยสำหรับงานที่ประจำบริษัทต่างๆที่มันมีราคาตายตัวหรือว่าวิ่งแล้วมันเหลืออยู่ได้มันก็ดีไปแต่สำหรับงานเหล่าล่องทั่วๆไปที่ใครๆหลายคนก็รู้กันอยู่ว่าแม้กระทั่ง4ล้อ6ล้อหรือ10ล้อรถพ่วงหัวลาก สายงานที่เป็นรถบรรทุกพวกนี้หรือเหล่านี้เนี่ยนะครับที่เราพูดถึงเนี่ยเขาเดือดร้อนกันเกี่ยวกับเรื่องราคากันแทบจะ ทุกวงการเลย เดือดร้อนเรื่องราคาเพราะว่าราคามันต่ำลงมันต่ำลงเรื่อยๆดังนั้น ทุกอย่างค่าใช้จ่ายในการปรับแต่งรถ นะครับในการที่กินอยู่ในการที่ใช้จ่ายในการที่จะส่งค่างวดค่าประกันค่ายางค่านู่นค่านี่ค่านั่นเนี่ย ทุกวันนี้แทบจะบอกว่ามันเหลือน้อยอยู่แล้วและถ้าเราไปใช้ต้นทุนที่มันสูงกับการลงทุนในอาชีพนี้ด้วยมันยิ่งไปกันใหญ่เลยดังนั้นถ้าเกิดผมคิดว่าถ้าผมจะทำจริงๆนะผมก็อยากจะตอบโจทย์ให้สำหรับรถคันหนึ่งที่มาทำรถในอู่เราและอยากจะบอกว่าเฮ้ย เนี่ยผมอยากได้ทรงเนี้ยผมอยากบรรทุกได้แค่เนี้ยเอามาทำรถเสร็จแล้วลอง test กันเลย นะครับทำรถเสร็จแล้วลอง test เลยใส่น้ำหนักกันเลยแล้วคุณลองขับดูคุณวิ่งดู ผมถ่ายคลิปคุณเองนะเอาเป็นไงคุณขับแล้วเป็นไงเด้าไหมเด้าดีไหมเด้งไหม ใช้งานเป็นยังไงบ้าง ถามดูเลย แต่ผมเนี่ย พอที่จะอธิบายคร่าวๆได้ว่าถ้าคุณอยากได้รถทรงเนี้ยผมจะพูดกับคุณก่อนเลยว่า สายโย่งสายยกสูงหรือสายธรรมดา standard เนี่ยมันจะขับดีมันนิ่ม นะต้องรวมถึงองค์ประกอบล้อหน้าด้วยนะคุณโหลดมาแล้วหรือยังคุณใส่ล้อ17ล้อ18ล้อ14ล้อ15คุณใส่โช้คอะไรนะผมจะ เหมือนผลรีวิวรถคันนึงอ่ะผมว่าผมเห็นรถคุณเนี่ยผมสามารถที่จะนิยามออกมาได้ว่ารถคุณเนี่ยโช้คหน้ามันเดิมมันนิ่มล้อหน้ามันเป็น standard ใส่เพลาลอยแล้วมันขับแล้วมันจะเป็นยังไงผมว่าผมเดาอารมณ์นั้นออกก่อนที่คุณจะปรับแต่งแล้วผมก็จะลองขับรถคุณก่อนที่คุณจะปรับแต่ง ลองขับลอง test กันก่อนว่าเอ้ยเนี่ยรถหนักของคุณเนี่ยรถที่คุณขับอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคุณจะเอามา test ขับคุณจะเอามาทำช่วงล่างใหม่เนี่ย นะฮะผมก็จะเอารถเบาคุณเนี่ย test ก่อน แล้วลองขับดูดิ เนี่ยมันอารมณ์เนี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามาแก้แบบนี้แล้วถ้าคุณบอกว่าเอ้ยแทนที่มันจะดึงดึงอย่างเงี้ยแล้วมันดึงน้อยๆดึงน้อยๆแล้วคุณพอใจมันก็โอเคคือเอาให้มันตอบโจทย์ได้ทั้งสองคนน่ะเจ้า ทั้งอู่ด้วยทั้งเจ้าของรถด้วยอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะโอเคแต่ถ้าเกิดว่า ผมไม่อยากจะคาดเดาผมว่าการคาดเดาสมัยนี้ผมว่ามันหากินยากแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าคาดเดากันบ่อยๆเข้านะไอ้คนที่ทำรถเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอก บางคนเนี่ยทำรถ คนมีรถใหม่ อู่เนี่ยเขาว่าดีมากเลย นะฮะอันนี้ประสบการณ์จริงๆจากที่ผมรีวิวนะครับผมขอพูดตรงๆนะครับ ผมไปเจอบางคนเนี่ย ออกรถมาใหม่ป้ายแดงเลย แล้วก็บอกว่าเฮ้ยแหมไปดูคลิปนู่นไปดูคลิปนี้ไปดูที่นู่นก็โปรโมชั่นไปดูที่นี่เพราะโปรโมชั่นพอไปดูปุ๊บแล้วก็บอกว่าที่เนี่ยดีเขาก็เลยไปปรับแต่ง หมดไปหลายหมื่นสุดท้ายเอามาใช้งานไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้ตอบโจทย์ตัวเอง ก็เอาวิ่งไปอีกอู่นึงเขาบอกว่าอู่เนี่ยรับแก้รับจบรับแบบนู่นนี่นั่นเอาไปแก้หมดไปอีก10,000 กว่าบาทเกือบ 20,000ไอ้ของที่เหลือจากอู่แรกก็เอาไว้กองไว้ในรถเต็มไปหมดนะก็ถอดเก็บไว้บ้านกองเต็มไปหมดนะไปทำอีกอู่นึงเอาไปใช้งานได้จริงแต่ว่าฟาร์มกระด้างเยอะเหลือเกินคือไอ้นู่นก็ติดไอ้นี่ก็ยังไม่ลงตัวอีกก็ไปเจออีกอู่นึง หมดไป3อู่ สุดท้ายแล้วหมดเงินไป เฉียดแสน3อู่ในการวางเพลาลอยทำช่วงล่างอย่างเดียว ทีนี้ผมก็อยากจะพูดกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับเรื่องการปรับแต่งรถเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ให้กับเรา ได้ 100% หรอกเพราะคุณอย่าลืมว่ารถมันไม่ใช่รถ standard มันเป็นรถที่ปรับแต่งมาเพื่อการใช้งานเอามาบรรทุก มันจะให้รถเปล่านิ่มกระดึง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  นิ่มเนิบนาบเนิบนาบเนิบนาบ แล้วเวลาบรรทุกหนักแล้วมันได้ดั่งใจมันยากนะ ฮะบางทีเรารถเปล่ามันอาจจะมีแข็งกระด้างบ้างก็ ไม่แข็งกระด้างได้ไงอะโช้ครถเดิมๆมันแกนนิดเดียว โช้คคุณเอาเป็นโช้คบรรทุกใส่แกน16มิลแกน18มิลแกน20มิล แรงอัดแรงดูด สำหรับโช้คเดิมๆ standard แรงอัดแรงดูดของแกน16 18หรือ20มิลสำหรับโช้คบรรทุกแล้วมันก็แข็งกว่าเดิมอยู่แล้วและบางคนใส่4ต้นอย่างเงี้ยบางคนใส่6ต้นอย่างเงี้ยบางคนใส่8ต้นก็มีอย่างเงี้ยโช้คเงี้ยแล้วคุณคิดว่ารถมันจะให้นิ่มมันเป็นไปได้ไหม ผมก็ว่ามันยากนะ หนึ่งเรื่องการปรับแต่งรถจากรถเดิมๆ standard เพื่อจะเอาไปเป็นรถบรรทุกเนี่ยอย่างน้อยความนิ่มมันก็จะหายไปในระดับหนึ่งมันจะนิ่มไม่ได้เหมือนเดิมปกติ 100% หรอก นะครับแต่เดี๋ยวนี้ช่างหลายคนเขาก็เก่งแล้วเขาก็แก้โดยการที่ เสริมถุงลมเข้าไปเพื่อให้รถเปล่ามันนิ่ม นะครับรถเปล่าเนี่ยมันนิ่มเพราะว่าสามารถดันถุงลมเพื่อให้แหนบชุดบนทำงานอย่างเดียวไม่ให้แหนบชุดล่างทำงานให้แหนบชุดบนทำงานอย่างเดียวแล้วก็ให้ทำงานอยู่กับถุงลมและก็ให้ทำงานอยู่กับโช้คแค่นั้นเอง เพราะว่าเวลากระแทกหลุมนั้นมันจะไม่ลงมานั่งกับแหนบกระดานชุดล่างนั่นหมายความว่าความกระด้างความแข็งนั้นมันก็จะมีน้อยกว่าถ้าเกิดว่าท่านเซ็ตรถแล้วไม่มีถุงลมช่วย นะครับแหนบของท่านกระเด้งลงมาโดนแหนบชุดล่างแหนบชุดล่างมันเป็นตับอยู่แล้วอ่ะมันรับน้ำหนักได้เยอะอยู่แล้วอ่ะมันก็กระด้างดิ ลงไปเหมือนตึงตึงตึงอยู่อย่างเงี้ย แต่ถ้าตราบใดที่มันลงแล้วมันไม่ถึงนึกออกไหมครับมันก็จะเกิดความนิ่ม แต่ทีนี้ความนิ่มมันมาจากโช้ค มันมาจากถุงลมที่ช่วย แต่มันจะต้องแลกกับรถที่สูงขึ้นเพราะเขาใช้ถุงลม นึกออกไหมมันก็ไม่มีอะไรที่ 100% ถามว่ามันจะตอบโจทย์ 100% ไหมผมว่านะ มาคุยกัน วันหนึ่งก็ไม่จบเชื่อผมดิ มันอยู่ที่คนหรือเจ้าของรถมากกว่าว่าคุณอยากได้แบบไหน คุณรับมันได้มากน้อยแค่ไหนบางคนเซ็ตรถเตี้ยแหนบกระดานชุดบนมี2แผ่นแล้วลงมานั่งกันแหนบกระดานอีก8แผ่นอยู่ข้างล่างแข็งตึงเขายังบอกว่ารถเขานิ่มเขายังวิ่งได้ บางคนเซ็ตรถทรงสูงก็แล้วช่วงเด้งห่างขนาดนี้ก็แล้วแหนบกระดานก็มีน้อยอยู่แล้วโช้คก็ใส่น้อยต้นอยู่แล้ว แต่ก็ยังบอกว่ารถของเขานั้นมันขับดีแล้วเราจะเอาอะไรมาเป็นบรรทัดฐานนะ เพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าคนแต่ละคนคิดไม่เหมือนกัน คนแต่ละคนขับแล้วอรรถรสแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นการทำรถเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง ว่าเวลาคุณขับแล้วมันดีเนี่ยคุณอยากขับแบบไหนแค่นั้นเองก็ต้องมาเล่าสู่กันฟังเป็นเคสๆไปเพราะว่าการปรับแต่งรถมันไม่มีตายตัวนะ มันไม่มีสูตรตายตัวเพราะว่าบางที ช่างอู่ทั่วๆไปที่เขาวางเพลาลอยมาให้กับทุกๆคนเนี่ย เขาก็มีมาตรฐานมี standard ของเขาอยู่แล้ว เมื่อเขามีมาตรฐานเขามี standard ของเขาอยู่แล้วแล้วเขาก็เซ็ตรถให้กับลูกค้าทุกๆคนที่เข้ามาทำ รถกับเขา แต่ทำไมทุกคนไม่ได้ตอบว่าดีหมดทุกคนล่ะ บางคนบอกโอ้ยมันนิ่มไปช่างผมอยากได้แข็งกว่านี้อีกอ้าวแล้วทำไมคนที่แล้วมันบอกไม่แข็งวะ บางคนเซ็ตไปปุ๊บโอ้โหช่าง มันแข็งเหลือเกินผมขับไม่ได้มันแข็งเกินไปช่างเอาโช้คออกให้หน่อยได้ไหมอ้าวเฮ้ยทำไมคนที่แล้วบอกนิ่มทำไมคนนี้บอกแข็งเกินวะนึกออกไหมครับ standard ของอู่เนี่ยยังไม่ถูกใจลูกค้าทุกคนเลย10คนก็ไม่ถูกใจหมด10คนเพราะอะไรเพราะว่า standard ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เราโทษอู่เขาไม่ได้ นะครับ แต่เราก็ไม่ได้โทษอู่เขาก็ไม่ได้โทษลูกค้าด้วย แต่ผมอยากให้อู่ นะฮะ ก็ต้องเข้าใจลูกค้าว่าลูกค้าแต่ละคนนั้นก็อารมณ์ไม่เหมือนกัน อรรถรสในการขับขี่แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันก็อย่างเช่นผมเคยยกตัวอย่างให้ฟังว่าคำว่ารถเลื้อย ขับรถแล้วเลื้อยเนี่ยคือเปลี่ยนล้อหน้าปุ๊บแล้วทำไมมันเลื้อย แต่บางคนบอกว่าเปลี่ยนล้อหน้าแล้วมันขับดี เนี่ยผมจะให้เพื่อนๆดูนี่ คันนี้เนี่ย เห็นป่ะ เนี่ยคันนี้เนี่ยไททันเนี่ยเห็นไหมจอดอยู่เนี่ย รถไททันคันนี้เนี่ยเป็นล้อหลังเป็นล้อ14นะครับ วันนี้ผมบรรทุกของไปประมาณ1ตัน1ตัน1ตันกว่าๆแล้วก็ล้อหน้าเป็นล้อ17ไม่น่าจะใช่18ล้อหน้าเป็นล้อ17ใส่ยาง225 225 50ขอบ17ถามว่าเลื้อยไหม น้องปาเขาบอกว่าเขาขับได้เขาขับไม่เลื้อย แต่ผมขับไม่ได้ผมขับโอ้โหโคตรเลื้อยเลย เอ้าทำไมผมกับน้องปาคนละคน ผมก็คนละคนกันน้องปาเขาขับน้องปาเขาเป็นเจ้าของรถ เขาขับเขาบอกเขาไม่เลื้อยเขาขับได้วิ่ง120 103 104น้องปาเคยเหยียบ104ผมเคยถ่ายคลิปเขาก็ขับได้นะก็ขับไม่เลื้อย เขาบอกเขาไม่เลื้อยแต่ผมขับผมบอกเลื้อย ผมขับนี่โอ้โห ผมมันโดนลมหน่อยมันวูบวูบวูบคือมันเจอร่องถนน10 ล้อหน่อยมันลึบลึบลึบผมรู้ว่ามันเลื้อยเพราะฉะนั้นอรรถรสผมกับอรรถรสน้องปาเนี่ยก็คนละคนกัน เห็นไหมขับรถคันเดียวกันแท้ๆยังบอกว่าเลื้อยกับไม่เลื้อยเลยเพราะฉะนั้น ถ้าอู่ นะครับ เข้าใจลูกค้า และลูกค้าก็ต้องเข้าใจอู่ด้วย นะครับอู่เข้าใจลูกค้าคือลูกค้าทุกคนคิดไม่เหมือนกันอรรถรสไม่เหมือนกัน feel ในการขับรถหรือ feel ในการรับได้กับรับไม่ได้ไม่เหมือนกันที่บางคนบอกว่านิ่มบางคนบอกแข็ง แต่อู่ก็จัดทรงเดิมให้ จัดมาให้10คน3คนบอกแข็งเหลือเกินอีก7คนเขาบอกว่าโอ้นิ่มใช้ได้ นะครับเนี่ยทำไมเขาถึงไม่บอกนิ่มใช้ได้ทั้ง10คนเลยล่ะก็ยังมีอีก3คนที่มันแตกหน่อออกมาเพราะว่าคนเราคิดไม่เหมือนกันไงนั่นคืออู่ก็ต้องเข้าใจลูกค้าด้วยและลูกค้าก็ต้องเข้าใจอู่ด้วยว่าอู่เขาก็เซ็ตทรงเนี้ยมาให้กับทุกๆคนที่มันเป็นเซ็ต standard ของเขาอยู่แล้วเพราะอู่เนี่ยทุกอู่เนี่ย เขาก็มีความรู้ของเขาเขาก็ได้คิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วเขาได้ลองใส่มาแล้วเขาได้ลองสัมผัสมาแล้วว่ารถคันนู้นคันนี้คันนั้นเนี่ยเขาใส่แล้วเขาวิ่งได้เขาบรรทุกได้ดีเขาขับได้ดีเขาก็จึงเอามาตรฐานเนี้ยเป็นมาตรฐานของอู่เขาเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะไปโทษอู่เขาไม่ได้ว่าเฮ้ยเซ็ตรถมาแล้วมันใช้ไม่ได้ อย่าลืมนะเขาเซตให้คนอื่นเขาก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับอะไรอ่ะ มันขึ้นอยู่แค่ว่าอู่ต้องเข้าใจลูกค้า แล้วก็ลูกค้าก็ต้องเข้าใจอู่ก็มีอยู่แค่นั้นเองนะครับ